อันนี้ก็อยู่ที่ ผายายเที่ยงนะครับ ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันกับอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงเนี่ยนะครับ นี่ครับ ก็มีรถรับส่งจาก อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงมาที่นี่นะครับ ในอัตราท่านละ สามสิบบาท ถ้าเหมาก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยวนะครับ หลังจาก ลงรถครับเดินมา ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ ก็จะมาถึงส่วนของที่ นี่นะครับ ผายายเที่ยงหนึ่ง นี่ครับ เมื่อเราเดินมาที่ สุดทางของ หน้าผานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ทิวทัศน์ ของอ่างเก็บน้ำลำตะคองเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ นี่ ก็เป็นหน้าผาไม่หวาดเสียวมากนะครับ ถ้ามา